สวัสดีครับ ผมเอสซีเมนะครับอีซูซุบางพระครับ วันนี้เมมีรถมานำเสนอ รถและชุดแต่งด้วยนะครับ มีทั้งกระบะแล้วก็ทั้ง m ิ X นะครับ ตัวนี้มาในชุดแต่งเลยนี่ครับ ชุดแต่งของ Thunzer นะครับ ทั้ง m ิ X นะครับ แล้วก็กระบะสวยๆเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีแต่งตรงไหนสวยยังไงเจ๋งยังไงนะครับไปที่รุ่นแรกเลยนะฮะรุ่นแรกตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด LDA นะ 4 ประตูตัวนี้จะใช้ได้ทั้งตัว SDA LDA ตัว Z นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่งแบบเดียวกันเลยนี่ มีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ สวยงามนะ เข้ารูปนะครับ ออกแนวสปอร์ตไปเลยนะ ด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ นี่ตีโลโก้ Thunzer นะครับ สวยงามนะ ตรงนี้จริงๆ ด้านหลังก็มีนะ มีถึงด้านหลังเลย เดี๋ยวหารูปให้ดูนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจแนวนี้แจ้งได้เลยนะครับ หรือไม่ก็มาที่ศูนย์บางพระเลยนะครับ มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น m ิ X นะครับ m ิ X ตัวนี้ได้ทุกรุ่นนะ แต่งแบบนี้แต่งได้ทุกรุ่นนะครับ ชุดแต่งจะเป็นแบบนี้เลย และที่สำคัญนี่ลิ้นตรงนี้สีแดงนะครับ ถ้าชอบแนวสปอร์ตสีแดงก็โอเคดูเลย แต่ถ้าเกิดชอบ luxury นะ ตัวนี้มีเป็นแบบสีโครเมียมด้วยนะครับมาขยับมาด้านข้างนะครับเพราะแต่งแล้วออกแนวสปอร์ตเลยใช่ไหม ที่ตัวด้านข้างนะครับ นี่ตัวชายบันไดเป็นสีแดงดูสวยลงตัวสปอร์ตนะครับ และด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีที่เป็นตัว นี่เลย เห็นไหมเข้ารูปมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่เป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีคาดเอวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่นะครับสำหรับรถรุ่นตัวท็อปนะครับ ไม่ต้องกังวลนะตัวเซ็นเซอร์ เพราะตรงนี้จะมีช่อง ที่สามารถประกอบใส่เซ็นเซอร์ได้อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถประกอบได้นะครับ เห็นไหมชุดแต่งทั้งกระบะแล้วก็มิวแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทัก inbox กันเข้ามาที่ชลบุรีอีซูซุเซลสาขาบางพระนะครับ หรือทักมาที่เมย์ก็ได้ครับ นะฮะตรงนี้มี โปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้เมย์ต้องขอตัวก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ